สำหรับคลิปนี้ใช้บัตรประชาชนใบเดียวออกรถได้สำหรับลูกค้าที่เครดิตดีเกิน 1 ปีรู้ผลภายใน 1 ชั่วโมง และถ้าใครมองหารถเก๋งปีใหม่ๆ ประหยัดน้ำมันผ่อนแค่ 7,000 ต้องคันนี้ค่ะ น้องมาใหม่เป็นรุ่น Honda City 1.0 SV ปี 2020 ด้านหน้าเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ฮาโลเจน กระจังหน้าโครเมียม กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้ารถมือเดียว รับประกันบอดี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมีใบเซอร์ออกให้ได้รับการตรวจจากบริษัทชั้นนำภายในกว้างนั่งสบายเป็นเบาะหนังสีดำวัสดุตกแต่งด้วย piano black เบาะคนขับปรับ 6 ทิศทาง คนนั่งซ้าย 4 ทิศทาง พวงมาลัย multifunction กุญแจ smart keyless ปุ่ม push start ระบบปรับอากาศอัตโนมัติ จอดิจิตอลหน้าจอสัมผัส 8 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay Android Auto ความปลอดภัยจัดเต็มอัตราการสิ้นเปลืองประมาณ 20 กิโลลิตร rate ผ่อนแค่ 7,000 กว่าบาท ประหยัดแถมผ่อนถูก เครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ไปเลยค่ะสำหรับน้องคนนี้รายได้ 15,000 บาทขึ้นไป ซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียงแค่ 2.59 อยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกมาเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่แล้วก็ส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้าน มาดูรถตัวจริง มาทดลองขับได้ที่วิสารออโต้คาร์เปิดบริการทุกวัน 0863030300 ขอสายน้ำหนึ่งได้รถสวยแน่นอนค่ะ